สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวง รายวันประจำวันที่ 19 มกราคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ สี่ไม้เท้านะคะ การงานนะคะ มีความมั่นคง มีความขยันนะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะ Judgment นะคะ ละเอียดรอบคอบนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานได้ดีนะคะ ใครหลายๆคนนะคะ เขาเรียกว่าปลงกับชีวิตได้ด้วยนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ สอนอะไรมามากมายนะคะ นะเขาเรียกว่า มีความ รอบคอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการใช้ชีวิตนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับ ด้านของ ความรับผิดชอบสิ่งต่างๆนะคะ Judgment นะคะ ขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าคำพิพากษานะคะ เป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นนะคะ จากความทุกข์ หลุดพ้นจากความเครียดนะคะ หลุดพ้นจากความกังวลใจในสิ่งที่เราเขาเรียกว่ากังวลอยู่นะคะ ใครเจ็บป่วยไม่สบาย อาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ ใครมีคดีความ คดีความก็จะสิ้นสุดลงนะคะ ศาลก็จะยกฟ้อง แต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายด้วยนะคะนะ เราต้องเป็นคนที่ถ้าเราเป็นคนผิดเราก็ต้องโดนลงโทษ ในช่วงนี้นะคะ ใครว่างงานนะคะ มีโอกาสได้งานแบบคาดไม่ถึงนะคะ แบบกระทันหันนะคะ งานที่เราอยากจะได้กลับไม่ได้ แต่เราจะไปได้งานที่เราไม่ได้วางแผนหรือว่าเราไม่ได้คาดหวังนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ดวงของคุณกำลังจะมีความโชคดีนะคะนะไพ่ลัคกี้นะคะนะจะได้อะไรแบบฟลุกๆ ได้งานแบบฟลุกๆ ได้เงินแบบฟลุกๆ ได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึง บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ซื้อบ้านใหม่ ซื้อที่ใหม่ ได้รับมรดกนะคะ มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ ได้ด้วยนะคะ The Hermit นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ วัดนะคะ สถานโบราณ สถานวัตถุนะคะนะบางคนก็เกี่ยวข้องกับการบวชปฏิบัติธรรมนะคะ สวดมนต์ไหว้พระขอพรดีนะคะ คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะ ยิ่งทำบุญยิ่งเสริมดวงนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันได้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดมีโอกาสพบรักเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะ เป็นความรักที่ติดตามกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ เขาเรียกว่าเจอหน้ากันก็สามารถอยู่กันได้เลยแบบไม่ได้เขาเรียกว่าแบบกระทันหันได้เลยนะคะ โชคลาภนะคะ บ้านเลขที่นะคะจะให้โชครวมทั้งเลขของโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข4009นะคะ4009นะคะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์ โอ้คนวันจันทร์1เหรียญนะคะ1เหรียญเขาเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะรวมทั้งการค้าการขายนะคะจะขายดิบขายดีนะคะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะก็จะประสบผลสำเร็จหรือว่าใครหลายๆคนในช่วงนี้นะคะมีโอกาสได้ซื้อทองซื้อของมีค่านะคะมาเก็บมากักมาตุนนะคะได้ด้วยนะคะนะ1เหรียญเขาเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะจะหยิบจะจับจะพูดจะคุยนะคะเดอะสตาร์นะคะนะความหวังความฝันนะคะนะมีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวนะคะในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะในสถานที่ที่สวยงามนะคะได้ด้วยนะคะ โดย Chariot การเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะใครที่กำลังทำวีซ่าเกี่ยวกับการเดินทางก็จะได้รับข่าวดีบางคนนะคะตั๋วเครื่องบินอาจจะไม่ได้ซื้อเองนะคะอาจจะมีคนซื้อให้ได้ด้วยนะคะนะด้วยอิทธิพลของคนดวงเฮงก็1เหรียญนะคะนะก็เรียกว่าความดวงดีนะคะจะพูดจะคุยจะติดต่ออะไรในช่วงนี้นะคะ บางคนมีโอกาสได้ซื้อรถใหม่นะคะเปลี่ยนรถใหม่หรือว่านำรถเข้ารีไฟแนนซ์นะคะก็ได้ถ้าในส่วนของการงานนะคะนะในช่วงนี้นะคะงานทางด้านประเภทโรงแรมรีสอร์ทบ้านเช่าที่พักที่อาศัยนะคะหรือประเภทของสวยๆเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะนะ หน่วยงานราชการนะคะงานทางด้านประเภทนี้งานเยอะนะคะงานเยอะงานมาก7ถ้วยนะคะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียมีเข้ามามากมายอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะนะอยากเดินทางอยากพักผ่อนอยากเขาเรียกว่าคิดไปหมดนะคะ7ถ้วยก็เรียกว่าความจินตนาการนะคะแต่ความสำเร็จก็รออยู่นะคะคุณผู้หญิงนะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมนะคะตกแต่งความสวยความงามได้ด้วยหรือบางคนก็อาจจะปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะคะในบ้านได้ด้วยเหมือนกันนะคะมองโดยรวมแล้วดีนะคะความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองมีโอกาสไปกินไปทานมีโอกาสไปพักผ่อนนะคะหรือบางคนก็มีโอกาสได้รับของขวัญของขวัญจากคนรักได้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะนะก็อาจจะยังเขาเรียกว่าใครเข้ามาคุยก็อาจจะคุยไปนะคะคุยไปเรื่อยเปื่อยยังไม่โฟกัสคนใดคนหนึ่งนะคะก็เรียกว่า ยังมีตัวเลือกเข้ามานะคะส่วนทางด้านของโชคลาภยวดยานพาหนะจะให้โชคนะคะเสี่ยง เฝ้า เลขยวดยานพาหนะไว้นะคะส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข1777นะคะ1777นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคาร 3 ไม้เท้านะคะการงานนะคะในช่วงนี้เขาเรียกว่า ขยันกระตือรือร้นหรือบางคนกำลังคิดอยากจะขยับขยายงานอยู่ก็ได้ด้วยนะคะนะทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะเขาเรียกว่าการงานที่ทำอยู่นะคะ เจริญงอกงามหรือเรียกว่าแจมตลาดได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะคะ คิงเหรียญนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะเขาเรียกว่าจะได้ ข่าวดีนะคะบางคนได้จากคุณผู้ชายนะคะจะส่งเงินมาให้หรือนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะใครที่ กำลังเดินเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดี3ดาบนะคะในช่วงนี้ต้องระวังคำพูดนะคนวันอังคารนะคะคำพูดของเรานะคะอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งนะคะได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าจะทำอะไรในวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะก่อนที่จะพูดต้องคิดก่อนนะคะเขาเรียกว่าต้องคิดก่อนพูดสุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเจ็บคอมีเสมหะนะคะ หายใจติดขัดโดยเฉพาะคนที่ดูดบุหรี่นะคะหรือดื่มน้ำเมานะคะ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะนะยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองแต่ก็อย่างที่บอกวันนี้ต้องระวังคำพูดไว้บ้างนะคะมีโอกาสเขาเรียกว่ามีคำพูดอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกของคนรักได้ด้วยนะคะคนโสดนะคะใครหลายๆคนนะคะเพิ่งจะอกหักมาหมาดๆเลยนะคะก็เขาเรียกว่าจะโฟกัสเรื่องการงานซะมากนะคะโชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข3003นะคะ3003นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเจ้าชายถ้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆถ้าในเรื่องของการงานนะคะก็ยังมีลูกค้ายังมีเพื่อนนะคะลูกค้าเก่าๆนะคะยังให้เขาเรียกว่ายังเข้ามาสนับสนุนอยู่นะคะนะยังมีลูกค้าเข้าแวะเวียนกลับมานะคะด้านของการงานนะคะนะงานเยอะหรือว่างานมากถ้าในเรื่องของคนที่ทำงานทางด้านประเภทโกดังนะคะโรงงานใหญ่ๆพวกนี้นะคะงานเยอะมากหรือเรียกว่ามีโอกาสยกของหนักๆได้ด้วยนะคะนะส่วนทางด้านของการรับผิดชอบสิ่งต่างๆในช่วงนี้คนวันพุธมีความรับผิดชอบมากมายนะคะนะหนักอึ้งเลยนะคะจะรอดไหมจะไหวไหมนะคะในความรู้สึกของเรานะคะ10ไม้เท้านะคะเขาเรียกว่ายังไงก็รอดนะคะแต่อาจจะรอดแบบ ต้องใช้ความอดทนนะคะนะด้านของ ความรับผิดชอบสิ่งต่างๆนะคะอัศวินไม้เท้านะคะการงานนะคะมีดวงเดินทางมีดวงเขาเรียกว่าการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารประเภทเซลล์นะคะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะนักงานทางด้านนี้นะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ทำงานทั้ง7วันคนวันพุธนะคะขยันกระตือรือร้นนะคะใครว่างงานอยู่ในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้งานนะคะก็ขอใช้ความ เขาเรียกว่าเพียรพยายามนะคะนะอย่าอยู่เฉยๆนะคะส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขานะคะการเงินหาเงินเก่งนะคะแต่รายจ่ายมันก็อาจจะเยอะนะคะก็เรียกว่าความรับผิดชอบมากมาย ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจบางคนมาจากแดนไกลนะคะเขาเรียกว่า เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะส่วนโชคลาภนะคะเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข0 0 0 0นะคะเด่นเลข0นะวันนี้คนวันพุธนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ The Moon คนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะพักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกหรือบางคนเขาเรียกว่า คิดวกไปวนมานะคะคิดเรื่องเก่าๆคิดเรื่องเดิมๆคิดเรื่องซ้ำๆนะคะนะตกอยู่ใน ภวังค์นะคะนะใครหลายๆคนนะเครียดเรื่องการเงินอยู่หรือเปล่านะคะนะการเงินมาประกอบตัวนะคะใครที่เครียดเรื่องการเงินนะคะคุณก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะ ผู้ชายนะคะบางคนได้จากผู้ชายส่งมาให้นะคะก็เรียกว่าการเงินนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะ นะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนนะคะการกู้แบงก์กู้ธนาคารในช่วงนี้นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะมีโชคมีลาภมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ราชินีถ้วยนะคะยิ่งเครียดยิ่งกินคนวันพฤหัสนะคะยิ่งกินแล้วก็หายเครียดนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ7เหรียญนะคะ ใครหลายๆคนนะคะเขาเรียกว่าคำนวณการเงินแทบทุกวันนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายทบทวนคำนวณการเงินนะคะก็เรียกว่ารู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะละเอียดรอบคอบใครที่ทำเกี่ยวข้องกับบัญชีดีมากนะคะนะเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดนะคะแล้วก็รอบคอบดีนะคะบางคนก็กำลังมองถึงผลผลิตที่ตัวเองทำอยู่นะคะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ใครหลายๆคนนะคะ7เหรียญคิงเหรียญนะคะการเงินอาจจะอยู่ที่คนอื่นหรือว่าเขาเรียกว่า กังวลเรื่องที่โดนหยิบยืมนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับ ความดัน นะคะแล้วก็ ไมเกรนนะคะนะการพักผ่อนที่น้อยนะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะมีโชคมีลาภได้นะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข8007นะคะ8007นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ ราชินีถ้วยนะคะ9ไม้เท้าคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะน่าจะทำอะไรนะคะมีความละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะคะนะถ้าในเรื่องของการงานนะคะเขาเรียกว่างานเยอะหรือว่างานมากนะคะมีความรับผิดชอบสิ่งต่างๆนะคะทำไปบ่นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ9ไม้เท้านะคะเหนื่อยๆกับงานนะคะแต่ก็ยังต้องทำนะคะนะเขาเรียกว่าความรับผิดชอบที่จะต้องเดินต่อนะคะ The Hierophant นะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับวัดนะคะการทำบุญนะคะการ บางคนก็ชอบสวดมนต์นะคะนั่งสมาธินะคะอยู่กับบ้านเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตาคนวันศุกร์นะคะจิตใจดีงามนะคะนะเขาเรียกว่ายิ่งทำบุญยิ่งเสริมดวงนะคะให้กับตัวเรานะคะ The Star นะคะ นะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่เป็นธรรมชาติหรือมีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนนะคะตามหมู่เกาะตามสถานที่ที่เป็นเขาเรียกว่าสวยงามนะคะ การงานนะคะงานทางด้านประเภทโรงแรมรีสอร์ทบ้านเช่าที่พักที่อาศัยหรือเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เราทำอยู่เรียกว่ายังแจมตลาดได้ดีนะคะนะพวก The Star นี่เป็นไพ่เขาเรียกว่าชื่อเสียงนะคะนะยังแจมตลาดได้เป็นที่รู้จักของลูกค้านะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่มีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะ คนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้ขออยู่คนเดียวสักพักนะคะอยากอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะนะอยากสวดมนต์อยากทำบุญอยากเขาเรียกว่ารักสันโดษนะคะมากกว่านะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข0957นะคะ0957นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ความฝัน ความหวัง ความจินตนาการนะคะนักงานทางด้านถ้าในเรื่องของการงานนะคะ ประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะ ยังเกมตลาดได้อยู่นะคะนะมีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะประเภทความสวยความงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิ ช่างไอเดีย ช่างออกแบบ ช่างดีไซน์นะคะ The Death นะคะนะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะหมอนัดอยู่หรือเปล่านะคะ หรือบางคนมีโอกาสไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยนะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรา หรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพ งานอวมงคล บางคนก็อาจจะไปทำบุญลงศพนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คุณผู้หญิงมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมนะคะ ตกแต่งความสวยความงามนะคะ ก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับหมอหรือแพทย์นะคะ โรงพยาบาลนะคะได้นะคะ ราชาดาบมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะในสิ่งที่เราได้วางแผนไว้นะคะเขาเรียกว่าการตัดสินใจนะคะ หน่วยงานราชการนะคะ ก็เรียกว่าเข้าไปเกี่ยวข้อง บางคนมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ อัศวินไม้เท้า การเดินทาง การพูด การคุย การติดต่อ การเจรจา การสื่อสารนะคะ งานทางด้านประเภทเซลล์ เซลล์เล็ก เซลล์ใหญ่นะคะ งานทางด้านประเภทนี้ก็ค่อนข้างจะเด่นนะคะในส่วนของการเงินนะคะ วันนี้รายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ บางคนซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ โน่นพังนี่พัง โน่นเสียนี่เสียนะคะ ได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครอง วันนี้ต้องระวังอารมณ์นะคะนะอารมณ์ ราชินีพระจันทร์นะคะ เดทนะคะเขาเรียกว่าอารมณ์ผันผวนแปรปรวนนะคะ กลับไปกลับมานะคะ ต้องควบคุมอารมณ์นะคะ มีโอกาส มีความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าทำให้เราเครียดได้นะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ คนโสดบางคนอาจจะไม่ได้โสด เขาเรียกว่าโสดไม่สนิทหรือนะคะ อาจจะมี ความรักที่ปกปิดนะคะ ยัง ไม่อยากเปิดเผยให้ใครรู้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็อาจจะ เป็นเบอร์สองของใครอยู่หรือเปล่านะคะ ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ หมายเลขของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข2300นะคะ 2300นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ